สวัสดีครับอยู่ช่องพี่เล็กสายดัน วันนี้เฮามาหาเบิ่งรถขุดอีกแล้วครับ อ่ายกมือแกแดอยู่หันครับ <laughs> เอ้เบิ่ง มาเบิ่ง Hitachi ครับ คืออยู่เคิงทอนจังซั่น โอ้เข่าก็งามครับ นี่ เข่าก็งามๆเลยนี่ ขุดเข่าเลยครับ โอ้ พี่น้องมาเบิ่งเข่าเด้อครับนี่ เข่างามๆเลยโดนขุดออกไป อู้ โอ้ ดินแบบมึนๆเลยครับ ขุดแบบนี้นี่ผมว่าคันนี้เด้ครับสบายกว่าหมู่นี่ แบบมันบ่ต้อง บ่ต้องอยู่สูงปานใดไหมครับ ถ้าอยู่สูงแห้งก็ ยกยากครับ ไปแล้ว เออ เสียงหอนออกไปแล้วครับ มึนๆออกไปเลย อ่า อ่าครับมาเต็มแล้วครับมานะ สิบล้อมาเต็มแล้วจะเข้าตรงไหนนะ อ่าไปแล้ว สบายสบายครับขั้นน่ะ เออ เออ คันนี้สามสองสาม จี เอ ครับ คันนั้นสามสองสาม G จี ซี คันใดใหญ่กว่ากันครับพี่น้องโอ้ คันนี้ใหญ่กว่าเลยครับ คันนี้ใหญ่กว่าอยู่ โอ้ เบิ่งคันใดดีล่ะพี่น้องมันคือหลายแต่ล่ะ การที่เฮาเลือกล่วงสุดบูมนี่ ผมว่ามันยาก ยากครับ คิดว่าความคิดส่วนตัวดอกว่าครับเพราะว่าผมขับรถ ขับรถขุดน้อยนี่แหละครับ ถ้าอยู่แบบ กึ่งกลางนี่มันน่าจะง่ายกว่าครับ ระหว่าง แคทกับ Hitachi ครับนี่ Hitachi นี่ผมว่าสิขุดได้ ขุดได้เร็วกว่าน้ำครับเพราะว่าแบบ แห้งกดลงมันมันมีหลายกว่าครับเพราะว่ารถอยู่ต่ำ บวกกับบูมอาร์มที่หนักอยู่แล้วมันก็สิลงง่ายๆเลยปึ๊บจังซี่ไหมครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นลักษณะที่เขาก็สิแบบ ตักจากข้างล่างขึ้นมาเนาะ มันก็สิ บ่ง่ายเท่า Hitachi ขนาดครับ เออ เอา เออหมื่นนะครับหมื่นหมื่นล่อขวาง เออ อ่าคันนั้นเต็มแล้วครับ น่าจะออกสบาย ออกสบายครับ ดินมันแห้งแล้ว อ่าเรียบร้อยครับไปลูกพี่ เออ สบายสบายครับ แล้วถ้ามาตรงเปียกๆตรงนี้นี่ มีลุ้น เออ ฮะ ส่ำนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ